Theycallmemeaow ซอจูซอจูอะไรเอ่ยนะคะมาขำไก่ไก่แจ้ไก่ต้องไก่กุ๊กกุ๊กไก่สมาพลไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เอ่อน็อต ถูกอ่ามาขันแบบนี้ซอจูเอาไข่ควงไปขันหน่อยสิเตียงห้องดับจิตน็อตมันหลวมอ่ะนี่มันหลอกใช้งานกันนี่เดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้ห้าบาทโอเค
อ้าวสวัสดีครับคุณหมอวันนี้ผู้ช่วยจูไม่อยู่เหรอครับ
สาวจูไปซ่อมเตียงคนไข้ไม่ไหลหรอ
เอิมผมแค่แวะมาเยี่ยมเนี่ยพอดีน้อย
อ๋อมาเรียนลำไทยหน่อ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 ยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
ๆเออกลับแล้ว
เดี๋ยวมีอะไรระบายได้นะ
ระบายกับหมอ
ระบายกับท่อระบายหน้าคลินิกได้เลย
เออเดี๋ยวผมไปคุยกับท่อเองก็ได้บาย
คุณหมอ
อ่ะเสียงเส้าจูนี่นะ
คุณหมอช่วยด้วยผมโดนบาดโดนมีดบาดเหรอเอาพลาสเตอร์ไหมบาดเก็ตบอลใครมาวางไว้เนี่ยผมสะดุดล้มหน้าทิ่มเลย
นี่มันบาสเกตบอลเหรอเส้าจู
เป็นไรมากไหมหน้าผากแตก โอ้ยคุณหมอช่วยด้วยผมโดนบาดโดนมีดบาดเหรอหรือบาดเก็ตบอลโดนบาดพระที่นอนบนเตียงเนี่ยท่านวางมินเมหล่นใส่หัวผมดังกลับเลยต่างไหมเราเราสามเข็มได้ โอ้ยคุณหมอช่วยด้วยผมโดนบาด
คราวนี้พระท่านทำหล่นหรือจงใจล่ะ
ไม่โดนส้นบาดพระท่านเนี่ยเต็มหน้าเลยนอนดิ้นจริงๆ
อ๋อโดนตีนนี่เอง
อืมรีบซ่อมเรารีบออกมาสิโอเคโอเคโอ้ยคุณหมอช่วยด้วยผมโดนบาด
คราวนี้บาทอะไรอีกฮะบาทพระบาทเกตบอลต้นบาทหรือโดนเหรียญบาทฮะ
โดนเลื่อยไฟฟ้าบาดโอ้โหเก่งจังไปขันน็อตยังไงให้โดนเลื่อยบาดเนี่ยก็คนเตียงข้างๆนะสิลุกขึ้นมาเอาเลื่อยไล่บาดผมเฉยเลย
บาทที่หัวหลุดเลยนั่นน่ะนี่มันโดนไล่ฟันแล้วเฮ้ยรีบหนีแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวนะเส้าจูแต่ห้องที่ว่าเหมือนห้องดับจิตนี่นะโอ้ยจริงด้วย อืม
นี่มันพล็อตอะไรกันเนี่ยเฮ้ยวิ่งดิเฮ้ย จะรอพระมาสวดอภิธรรมหรือไงวิ่งดิเฮ้ย